มาแล้วค่ะ
มาแล้วจ้าต้อนรับเดือนแห่งวันแม่กันนะคะ
วันแม่ใช่แล้วเดือนนี้
สิบสอง สิงหาคมเพราะฉะนั้นรีบมาจัดนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
อ่ะคุณผู้ชายซื้อให้คุณผู้หญิงใช่ไหม
ที่ อ่ะหรือจะคุณลูกสาวซื้อให้คุณแม่ก็ได้หรือคุณแม่จะซื้อให้คุณแม่เองก็ได้
ได้หมดเพราะ ได้เพราะวันนี้เรารวม lady มาให้ใช่ไหมคะคาซี
ใช่แล้วเริ่ม่ที่เรือนแรกกันเลยค่ะ
มาเลยมาเลยราคาดีงามช่วงนี้มากๆด้วยนะคะยัง
ใช่แล้วอ่ะเริ่มที่เรือนนี้ก่อนเลยรุ่ยเรือนนี้สวยนะคะคุณแมรี่
จัดได้เลยอ่ะ อุยตายละโอ้ยตัวนี้นี่มีพลอยแดงให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะเรือนนี้เป็นหน้ามุกชมพูหลักเพชรเบ้าใหญ่นะคะตัวนี้หกเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะสาย steel หน้ามุกหายาก
โอ้ยละ
แล้วเป็นสีชมพูด้วยเหมาะเหมาะกับคุณแม่คุณแม่มากเลยนะคะตัวนี้
ต้อง ใช่แล้ว
สายเขาก็ยังตึงอยู่นะตัวนี้ใช้งานน้อยค่ะนี่
นี่โอ้โห ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
ใช่ ตัวนี้นะคะราคาไม่แรงตัวนี้กล่องร้านใบรับประกันร้านนะคะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเก้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งเจ็ดเก้ารวยหรือเปล่า
อ่าต้องไปหาตัวติด อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สายจูบิลี่นะคะพร้อมกรอบเพชรค่ะ
เรือนนี้นี่จะเป็นคุณแม่ของเราหรือคุณแม่ของลูกก็น่าจะถูกใจนะ
ได้หมดเลยราคาเบาๆไม่แรงค่ะอ่ะมาดูตัวต่อไปขอเป็น
ได้เลยค่ะ
two-tone มั่ง
อ่ะอ่ะตัวไหนดีคะเอออ่ะตัวไหนคะ
อ่ะกรอบเพชรแล้วกันนะตัวนี้ค่ะ อ่ะตัวนี้ละกันอ่าตัวนี้
โอ้ยโอ้โหตัวนี้นี่เพชร
อ่าอู้ตัวนี้ล้อมเพชรใหญ่มาก
เพชรอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ
ตัวนี้ Lady ยี่สิบหก มิลนะคะหกเก้าหนึ่งเจ็ดสามค่ะ
ต้องเลย
two-tone ทองค่ะเป็นทอง สิบแปด เค นะคะ
ค่ะ
กรอบเพชรก็ ห้าถึงหก ตังค์ด้วยกันแค่ขอบเพชรก็หนาวแล้วอะ
เออแค่คุ้มก็ได้กรอบเพชรก็คุ้มแล้วนะ
ใช่คุ้มคุ้มคุ้มเพราะว่าถ้าทำกรอบเพชรนี่ก็ตัวนี้ก็ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะเพราะว่าได้เพชรเม็ดใหญ่ด้วย
แล้วจะบอก ใช่แล้วจะบอกคุณผู้หญิงเนี่ยเขาชอบนะคะคุณผู้ชายฟังไว้กรอบเพชรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็วุ้งวิ้งมากมุ้งมิ้งมาก
ต้อง
ข้างในเป็นหลักเพชรด้วยนะคะตัวนี้
<laughs>
ใช้งานใช้งานนี่โชว์
นี่ตึง ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ดูดูว่าใช้งานน้อยหรือมากดูได้จากการตั้งสายค่ะโอเค
ดูจากตรงนี้อ่า
อันนี้มามาเดิมๆหรือเปล่าอ่าเดิมๆค่ะตัวนี้ใช้งานน้อยนะคะ
ใช่แล้วตัวนี้ร้านเราก็รับประกันเครื่องให้ด้วยใช่ไหมคะ
รับประกันเครื่องอีกหกเดือนค่ะเดินช้าเดินเร็วหลังจากซื้อไปสามารถมาที่ร้านได้เลย
อือหือสบายใจหายห่วงค่ะมาได้ดูแลตลอดดูแลตลอดนะคะสวยฟรุ้งฟริ้งมากเลย
หายห่วงด้วยนี่นะคะสวยฟุ้งฟิ้งค่ะหน้าทองหลักเพชรล้อมกรอบเพชรใหญ่ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ต้องจัดต้องจัดตัวนี้มีสองตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็มาจัดเป็นคู่แฝดก็ได้เผื่อมีหลายบ้านอุ๊ยพูดเล่น
อ่าใช่ใช่ ถูกต้อง โอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเผื่อเขามีคุณ
<laughs> คุณแม่กับคุณลูกสาว
คุณลูกนี่ไงใส่เป็นฝาแฝดได้เลยอะโชว์แอบโชว์นี่ค่ะใส่เป็นฝาแฝดได้เล
โอเค ราคาเท่ากันด้วยจะได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ
ย ใช่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ราคาหนึ่งหกเก้าเท่ากัน
หนึ่งหกเก้าค่ะหนึ่งหกเก้า
อ่า
สดผ่อนได้หมดนะคะ
ได้หมดเลยหรือลูกค้าที่จองมาจำมา
อ่ะยังไงยังไง
อยากได้ หนึ่งในสี่เรือนนี่แหละอ่าแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเอาเรือนไหนดีแล้วไม่สะดวกมาด้วย
อ่า อ่ะทำยังไงคะ อ่ะ
อ่าเราก็วิ่งไปสิคะ
อ้าวจริงเหรอถึงที่เลยเหรอ
ลูกค้าสามารถรออยู่ที่บ้านได้นะคะเรามีไปเลือกให้ถึงที่บ้านนะแต่ลูกค้าก็มาจำมาเรือนหนึ่งแต่ว่าขอติดข้อลองข้อหน่อยว่าหนึ่งในสี่เนี่ยเอาเรือนหนึ่งแน่ๆแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเรือนไหนสวยขึ้นข้อนะคะ
โอ้โห อ่า ต้อง
เราก็จัดเลยให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านได้ค่ะ
เสิร์ฟให้ถึงที่ไม่ต้องเสียเวลานะคะเอาเลยค่ะเรื่องต่อไป
ใช่แล้วต่อไป อ่ะ two-tone อีกเรือนหนึ่งค่ะอันนี้หน้าหน้าสวยนะตัวนี้หน้าสวย
ตัวไหนเอ่ยโอ้โห ตัวนี้ ivory ไหมคะตัวนี้เขาเรียกหน้า ivory เนาะ
ใช่ค่ะหลักหินพรายน้ำค่ะใช่ ivory นะคะแล้วก็ล้อมกรอบเพชรช่วงนี้กรอบเพชรมาแรงทุกตัวเราก็แทบจะมีกรอบเพชรนะ
ใช่ใช่เพราะว่าคุณสาวๆเขาชอบจริงๆโดยเฉพาะคุณสาวๆที่ใส่ข้อแบบ lady เนี่ย
อ้าวตีลังกาค่ะเอาใหม่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าใหม่
หกเก้าหนึ่งเจ็ดสามนะคะตัวนี้หน้า ivory ค่ะใช่่สวยงามตัวนี้สวยงามราคาไม่ไม่แรง
โอ้โห ไอวอรี โอ้เพราะว่าขอบเพชรก็ออกอลังการเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นทอง สิบแปด เค ด้วยนะคะที่สายแล้วก็เม็ดมะยมนะคะแล้วก็ขอบมาพร้อมกรอบเพชรด้วยนะคะตัวนี้หกเก้าหนึ่งเจ็ดสาม ยี่สิบหกมิลนะคะ
ค่ะถูกต้องแล้ว
อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูตัวนี้ราคาไม่แรง
โชว์ความตึงอีกแล้วเหรอโชว์ความตึง
ต้องโชว์ความตึงอันนี้ใช้ใช้งานอ่าพอได้นะคะ
ฮันแน่ สวยอยู่สวยอยู่ค่ะ
ตัวนี้สวยอยู่นะคะแล้วก็มีการล้างโครงล้างเครื่อง
อ่า
หยอดน้ำมันพร้อมใช้งานเช็คกำลังเครื่องให้เราด้วย
โอ้โห เอาไปใส่ยาวๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ใช่ราคาเบาๆค่ะคุณเอ๋
เบามากค่ะตัวนี้เพียงแค่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้
ใช่แล้วใช่แล้
นเร็วๆด่วนๆเลยค่ะใครสนใจโทร
วมาเลยมาเลย
มาจองกันก่อนทักลงทักไลน์มาจองกันก่อนได้เล่ยนะคะล็อกของไว้ให้แล้วเดี๋ยวค่อยมารับนาฬิกาทีหลังได้ค่ะ
ใช ใช่ ใช่ ใช่พร้อมพร้อม
ถูกต้องค่ะอ่ะต่อไปตัวไหนดีคะเพซี่
อ่ะต่อไปเรามาดูราคาเบาๆมั่งราคาเบาๆที่สาย steel
อือหือก็ตอนช่วงนี้เบาทุกเรือนอยู่นะตอนนี้โอ้ my god
ตัวนี้เบาสุดๆตัวนี้ตัวโปรค่ะตัวนี้สาย
ตัวนี้เป็นตัวโปรนี่ อือหื
steel ของเรานะคะ
อ สวยมากเลยอ่ะ
หน้าออกชมพูนะหน้าชมพูจะหรือจะเรียกน้ำตาลแชมเปญก็ได้อ่าใช่
ใช่ใช่ ออกแบบเขาเรียกว่าอ่ะแชมเปญแชมเป ญ
ล้อมกรอบเพชรมุ้งมิ้งน่ารักใส่ oyster นะคะหรือว่าใส่เต้าหู้ของเรานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้ราคาโอ้โหยิ่งเบาเข้าไปใหญ่เพราะเป็นราคาโปร
โปรไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนค่ะขาดขาดใบเดียวแบงค์เทาใบเดียว
ได้โรเล็กไปใส่ อ่า
อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
เก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นโทรมาเลยค่ะจองมาได้เลยนะ
ใช่ใช่ตัวตัวนี้เป็น no date นะคะไม่มีวันที่ตั้งเวลายิ่งง่ายเข้าใหญ่เลย
โอ้ สบายสบายไม่ต้องไปตั้งค่ะตั้งลำบากก็อย่างนี้เลยสบายสบายหยิบใส่เลย
ใช่ ง่ายๆแนวสปอร์ตด้วยนะเรือนนี้ใส่ง่ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใส่ไปไหนมาไหนได้สบายเลยอ่ะต่อไปเรามาดูเป็นรุ่นรุ่นใหม่
อืม อ่ะ
up ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
อ่ะตัวไหนคะ
โอเคตัวนี้เลยตัวนี้นะคะเป็นหน้าขาวค่ะตัวนี้เป็นเป็นรุ่นใหม่ละค่ะเป็นบานพับมงกุฎแล้วนะ
อือหื อ โอ้โห
อ่ามาโชว์ตรงนี้มั้งหน้าขาวโรมัน two-tone pink กันบ้าง
อ่าฮะหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่
รุ่น ใช่แล้ว two-tone pink นะคะขอบหยัก
ง
pink rose gold นะคะสีสวยมากๆเลยตัวนี้หน้าขาวโรมันนะคะ
โอ้โห
บานพับมงกุฎรุ่นใหม่แล้วจ้า
พวกขอบหยักแบบนี้เวลาขึ้นไฟแล้วเล่นไฟมันก็จะแบบฟรุ้งฟริ้งง่ายดนตรีมันสะท้อนวาบ
ใช่ ใช่แล้ว ตัวนี้ตอนนี้ในช็อปนี่สี่แสนกว่าแล้วนะ
จริงหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยแล้วร้านเราต้องพอหายไปเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ย
ตัวนี้ยี่สิบหก มิล discon แล้วด้วยเพราะในช็อปจะเป็น
อ่า
ยี่สิบแปด มิลนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาไม่แรงอีกแล้วไม่แรงทุกตัว
ไม่แรง อือหือ
ไม่ถึงสอง
จริงเหรอ
ใช่ไหม
อ่ะจริงใช่
อ่ะโอเค ราคาเท่าไหร่คะเหมือนจำราคาตัวเองไม่ได้
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบา
เก้าพันบาทค่ะ
ท
โอเค ตกกระจายอะเก็บ
โอ้โหเห็นไหม
เหมือนจำราคาตัวเองไม่ได้
พิโกไม่ถึงสองแสนนะ
ใช่อ่ะต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่ง
นาทีนี้อ่ะ
มาดูอีกรุ่นหนึ่งหน้าดำตะกี้หน้าขาว อ่ะมาหน้าดำมั่ง
เออ อ่ะหน้าดำเหมือนแม่ค้าเออไม่ใช่
ตัวนี้นะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสาม two-tone ทอง สายจูบิลี่บานพับมงกุฎนะคะ
โอ้โห
ตัวนี้ก็ไม่ถึงสองอ่ะคุณเอ
ใช่ เพิ่งเพิ่งทำโปรลงมาใช่ไหมคะพัสซี่
ใช่ตัวนี้ทำโปรลงมาค่ะ กล่องร้านใบรับประกันร้าน รับประกันเครื่องอีกหกเดือน
ว้าวรับเปลี่ยนรับคืนนะ
แล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะ
อ่ะเฮ้ยใครไม่พร้อมตอนนี้ก็
ใครไม่พร้อมอ่า ผ่อนได้จ้ะ
ถูกต้องค่ะ
แปดงวดรายสัปดาห์ คุยกันหลังไมค์ได้ค่ะ
ค่ะจะรายเดือนรายสัปดาห์ได้หมดใช่ไหมอ่า
ตัวนี้ ได้หมดเลยค่ะตัวนี้ราคาเบาๆเหมือนกันอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าเหมือนกันค่ะ
เก้าเก้า
โอเค
โห เห็นขนาดนี้ไม่ถึงสองแสนนี่เรียกว่าว้าวมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ใครไม่มาซื้อช่วงนี้ถือว่าพลาดดีกว่า
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วราคาดีมากช่วงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
มาดูอีกตัวหนึ่งเป็นสายเป็น
เอายังไม่หมดอีกเหรอวันนี้ของเยอะนะ
ยางยางวันนี้ใช้ได้เป็นสาย Oyster นะคะตัวนี้ใส่เต้าหู้
อือหือ
two-tone ทองค่ะ
คุณแม่แม่ที่แนววัยรุ่นหน่อยจะชอบ
ใช่ขอบเรียบ
อือหืออือหือ
ตัวนี้มันออกแนวแบบทั้งสปอร์ตด้วยวัยรุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ได้เท่เท่หรูเท่หรู
ใช่แล้ว ถูกต้องหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหกสามนะคะตัวนี้
ต้องเรียกว่าจะ ใช่ตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเท่เรียบหรูนะคะ
เรียบหรู
อ่ะบานพับเป็นอย่างนี้
ดูทันสมัยนะ
ทันสมัยแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะนี่นะคะ
อือหือนั่นแหละโชว์วันนี้พัสซี่เราโชว์โชว์มาก
นี่ โชว์โชว์เลยค่ะ อยากโชว์
<laughs>
อ่ะหมุนให้ดูด้วยตัวนี้นะคะ
ข้อเราตึงเปรี้ยแทบทุกเรือนเลยนะคะตอนน่
ใช ตัวีนี้ตัวเรือนมาดีมากนะคะกำลังเครื่องกำลังเครื่องก็ดีด้วย
้ใช้งานน้อย สวยงามค่ะ อ่าใช่ไหมอ่า
นะคะตัวนี้ยิ่งราคาเบาเข้าไปใหญ่
เบาอีกแล้ว
เบาอีกแล้วตัวนี้ two-tone ทองขอบเรียบนะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่
หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันบา
เท่านั้นเท่านั้นค่ะ
ทแสนหกสี่ค่ะแสนหกสี่
อันนี้ราคาเบาๆนี่นึกว่า
สวยมาก
นึกว่าเลขรุ่นเก่า
เออไม่เลยไม่ไม่
ใช่ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะหนึ่ง
คือแลดูดีมากนะคะ
ใช่ แล้วก็แค่หนึ่งหกสี่เองนะคะ รีบมาตำนี่ภาษาวัยรุ่น
ไอ้ใช่ไหมเรียกมาตามเลย
ใช่ ต่อไปเอาใจคุณผู้หญิงที่ชอบแบบแนวแบบออกสปอร์ตกันบ้างนะคะ
อ่า อ่ามีเหมือนกันใช่ไหมโอ้โหอ่ะตัวนี้ตัวนี้เพิ่งมาค่ะตัวนี้
มีมีมาเรือนหนึ่งอ่าขอโชว์หน่อย ขอโชว์หน่อยเพิ่งมาเพิ่งเข้ามานะคะ คุณลูกค้า YouTube ได้เห็นก่อนเลย
อ่า
ตัวนี้ยอชนะคะ สามสิบห้ามิล two-tone ทองค่ะ
อือหือ
อุ๊ย ตีลังกา เอาใหม่ค่ะ ตัวนี้ยอชนะคะ หน้าขาว สามสิบห้ามิลนะ
อ่าใช่แล้วค่ะถูกต้อง
two-tone ทองนะคะ ตัวนี้เลขรุ่นยังไงนะคุณเอ
เลขรุ่นเขา reference หกแปดหกสองสาม
ใช่แล้ว สามสิบห้ามิลนะคะ two-tone ทอง เดี๋ยวหมุนตัวให้ดู
ใช่ตัวนี้ขอบทองเขาหมุนได้ด้วยนะพัสซี่ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ เป็นของยอจะหมุนได้นะคะแนวสปอร์ต
อ่าใช่ไหมคะอ่าอืม
ตัวนี้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้เหมือนกันนะคะ ยูนิเซ็กนะคะใส่ได้นะคะ
ใช่คุณผู้หญิงก็ใส่แบบแบบเต็มข้อได้ยิ่งสวยนะ
สวยนะคะ หลักหลักฝั่งนินด้วยนะคะ ตัวนี้กระจก
ใช่ค่ะ
sapphire แล้วค่ะ ตัวนี้
อือหือโอ้โห
ราคาเบาๆกล่องใบร้านนะคะ
แอบตกใจราคานิดนึงช่วงนี้ราคาลงขนาดนี้แล้วนะ
ราคาดีมากกล่องร้านใบรับประกันร้านให้ลูกค้าอยู่ที่
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทไปเลยค่ะ
ใช่ ราคาดีหน้าขาวลูกค้าย้อนมาเร็วมา
โอ้ย
ก่อนหน้านี้มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะสามสิบห้ามิลตอนนี้มากันแล้วนะคะเลยมาแจ้งทางนี้เลยว่ามาแล้วจ้า
อ่ะ มาแล้วจ้ารีบจองจ้าเดี๋ยวหมด่นะจ้า
ใช ใช่หน้าขาวไม่ค่อยมีมานะคะ
โอเคหมดหรือยังเนี่ยอุ้ยแอบเห็นอีกเรือนหนึ่งเดี๋ยวสักหน่อยมาแถมแถมแถม
อีกเรือนหนึ่งอีกเรือนหนึ่ง ได้ตัวนี้เป็นไซส์ boy
อ่า
อ่าโอเค
อ่ะคอใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงต้องไซส์นี้เล
ใช่แล้วค่ะตัวนี้เป็นไซส์
ย
boy นะคะ
โอ้โหตายละเห็นกรอบเพชรมาแต่ไกลโดดเด่น
โดดเด่นโดดเด่นโดดเด่นสมัยก่อนต้องเรียกว่าอะไรนะรุ่น
สวยร้อยเมตรเลยนะอย่างเงี้ย
boy เนี่ยกรอบเพชรจะเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าโรเล็กนิลานิราสมัยก่อนเรื่อง
อ๋อรุ่นนี้ล่ะคือรุ่นนี้ใช่ไหม
อ่าใบไม้ที่เปรียบปลิวอะไรจำไม่ได้ละอ่า <laughs> ใช่แต่แต่ของนิรานี่น่าจะเป็นหลักเพชรนะถ้าจำไม่ผิดแต่เป็นกรอบเพชรแบบนี้แหละ
อ่าใบไม้ที่ปลิวปลิวค่ะไป อ่าสวยงาม
ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วยังขายอยู่สองแสนกว่า
อู้จริงเปล่า
อ่า boy size รุ่นนี้นะคะแต่แต่ในช็อปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นรุ่นใหม่หมดเลยในช็อปก็สี่ห้าแสนต้องมีอยู่แล้วค่ะ
อ่าตอนนี้ลงแล้วใช่ไหม อูแม่เจ้า
แต่ DIMO เราขายเพียงแค่
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทกันเท่านั้นแหละเอาไปเลยเอาไปเลย
ใช่แล้วเอ๊ะอันนี้ราคา lady หรือเปล่า
ไม่ได้ถึง boy size ขนาดนี้คุ้มสุด
<laughs> ใช่ อันนี้ boy size สามสิบเอ็ดมิลนะคะได้ล้อมกรอบเพชรด้วยนะคะ
ๆใช่แล้วค่ะอย่าช้า ค่ะแสนหกเก้าค่ะแสนหกเก้ามาจัดเลยนะคะ
เท่านั้นเท่านั้น มาซื้อให้คุณแม่หน่อยเร
แต่คุณแม่รออยู่คุณแม่ใครข้อ่กำลังแบบว่าไม่ใช่ไซส์
็ว ใช
lady ก็มาจัดไซส์นี้กันไปนะคะเอาครบไหม
โอเค ครบจบทุก
ครบละ
เรือนนะคะ
อ่ะ
สุขสันต์วันแม่ค่ะ
สุขสันต์วันแม่คุณแม่ทุกท่าน
ไว้มาช้อปปิ้งกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
Happy Mother's Day ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย